ค่ะ ก็เดี๋ยวจะสอนผูกโบนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย แกะออกก่อน ก่อนอื่นเลยให้เราเลือกเส้นที่ยาวกว่านะคะ วางทับไว้ด้านบน แล้วสอดเข้าไปข้างในค่ะ สอดข้างบนทับไว้ สอดอ้อมจากข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ โดยปกติเวลาเราดึงโบเนี่ย คนส่วนใหญ่จะดึงไปด้านข้างใช่ไหมคะ ให้เราดึงขึ้นบนลงล่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพับเส้นข้างล่าง มันจะมีบนกับล่างใช่ไหม พับเส้นข้างล่างให้เป็นหูแบบนี้ค่ะ เส้นบนไม่ต้อง เส้นบนวนอ้อม แล้วก็สอดเข้ารู เข้ารูตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ระหว่าง รูตรงนี้ วนอ้อมแล้วก็สอดเข้ารู พอสอดเข้ามาปุ๊บ ดึงออกมาค่ะ เวลาดึงเราดึงให้แน่นๆไปก่อนหนึ่งรอบ โดยไม่ต้องสนใจว่าโบมันจะสวยหรือไม่สวย ดึงแน่นๆไปเลยหนึ่งรอบ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้น ส่วนใหญ่ที่ผูกแล้วโบห้อยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราดึงเราดึงลงแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มันจะคลายถูกไหมคะ เราดึงแบบนี้มันก็คลายกันหมด เวลาดึงแน่นๆปุ๊บ เวลาเราดึงโบเพื่อจัดระเบียบให้มันนะคะ ให้เราสอดนิ้วเข้าไปก่อนในรูนี้ และดึงหางโบสวนกัน ค่อยๆจับทีละหน่อย ตรงนี้มันก็จะไม่คลายเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็คือถ้าสมมติว่ามันพลิกอยู่แล้วก็จับพลิกกลับมาให้เป็นที่เรียบร้อย เวลาดึงเราก็ค่อยๆจับดึง สวนกันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จัดค่อยๆจัดระเบียบให้มัน ก็จะได้โบที่สวยงาม หนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะแน่นไม่ตกไม่ห้อย เพราะว่าจริงๆแล้วตัวผ้าตัวนี้มันยืดหยุ่นได้นิดนึงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้เราดึงแน่นยังไงเนี่ย มันก็ไม่รัดเราจนอึดอัดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจับไปค่ะ ที่สำคัญจุดสำคัญคืออย่าลืมล็อกตรงนี้ไว้แค่นั้นเอง เวลาเราดึงคือส่วนกันอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะได้ไม่คลายค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาอีกรอบเนาะ เดี๋ยวจะพยายามโฟกัสให้จุดที่น่าจะสงสัยอะค่ะ นะคะ นางแบบหุ่นแย่นิดนึง